หมีกับรังผึ้งกาลครั้งหนึ่งในป่าลึกเขียวขจี มีหมีตัวหนึ่งชื่อว่า หมูตู้ หมูตู้เป็นหมีขนสีน้ำตาล นุ่มฟู มีรูปร่างอ้วนกลมสมบูรณ์เพราะเขาชอบกินน้ำผึ้งเป็นชีวิตจิตใจ ทุกเช้า เขาจะตื่นมาแต่เช้า เดินเตาะแตะไปตามทางเก่าๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อหารังผึ้ง เขาจะใช้กิ่งไม้ยาว ค่อยๆแหย่เอา พวงผึ้งมากินอย่างระมัดระวัง แต่หมูตู้ก็มีนิสัยอย่างหนึ่ง เขาไม่เคยคิดถึงใครเลยนอกจากตนเอง ผึ้งก็แค่แมลงตัวเล็กๆ ฉันหิวมากกว่า หมูตู้มักจะพูดเช่นนี้เสมอ วันหนึ่งขณะที่เดินตามทาง เขาเจอรังผึ้งขนาดใหญ่ แขวนอยู่บนต้นไม้สูง ลมพัดและกลิ่นน้ำผึ้งก็หอมฟลุ้ง ทำให้ท้องของเขาร้องจ๊อกๆในทันที กินนี้ใช่เลย มันต้องหวานสุดๆแน่ๆ หมูตู้มองซ้ายมองขวา ไม่มีผึ้งสักตัวอยู่ไกล เขาจึงหยิบก้อนหินก้อนใหญ่ แล้วปาใส่รังผึ้งอย่างสุดแรงตัว ปัก เสียงของรังผึ้งสนั่น และล่วงหล่นมาดังโครม แต่มันยังไม่จบแค่นั้น เจ้าผึ้งนับร้อยบินว่อนออกมาอย่างโกรธจัด พวกมันไล่ต่อยหมูตู้จนวิ่งหนีเตลิดไปทั่วทั้งป่า โอ้ยเจ็บเจ็บพอเถอะ หมูตู้ร้องลั่น วิ่งไปชนกับต้นไม้บางต้น ตกหลุมบ้างจนในที่สุดก็กระโดดลงไปในบ่อน้ำเพื่อหลบฝูงผึ้ง แต่เมื่อแน่ใจแล้วว่าผึ้งนั้นบินจากไปหมดแล้ว หมูตู้ก็ปีนขึ้นมาจากน้ำ ตัวเปียกปอนมีรอยต่อยเต็มตัว เขานั่งหอบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สะบักสะบอนจนหมดเรี่ยวหมดแรง ขณะนั้นเอง เจ้าเต่าแก่ๆตัวหนึ่งเดินผ่านมาอย่างช้าๆ มันถามด้วยความตกใจ โอ้โห ลูกเอ้ย ไปโดนอะไรมา ทำไมถึงได้ดูยุ่งเหยิงขนาดนี้ หมูตู้ทำหน้าเศร้า ผมแค่อยากกินน้ำผึ้ง แต่ผึ้งมันไม่ยอม ผมเลย ปามันลงมา แล้วก็โดนลุมแบบนี้แหละ เจ้าเต่าพยักหน้าเบาๆ แล้วกล่าวว่า เจ้ารู้ไหมน้ำผึ้งอร่อยก็จริง แต่กว่าจะได้มันมา พวกผึ้งต้องช่วยกันบิน ไปไกลนับสิบสิบไมล์ เก็บละอองเกสรทีละนิด แล้วนำมารวมกันที่รัง ทำงานตลอดทั้งวันโดยไม่ได้พัก ไม่ใช่เรื่องเพื่อตัวเอง แต่เป็นเพื่อรัง เพื่อราชินี เพื่อลูกหลาน แต่เจ้ากลับทำลายทุกอย่างภายในพริบตา เพราะแค่ความหิวของตนเอง หมูตู้ได้ฟังดังนั้นก็เงียบไป เขาค่อยๆนั่งลงและพร่ำพึง ผมไม่เคยนึกถึงแบบนี้มาก่อนเลย ผมนึกถึงแค่ตัวเองตลอด วันต่อมาหมูตูก็กลับไปใต้ต้นไม้รังผึ้งที่เคยอยู่เดิมเขาเห็นผึ้งหลายตัวกำลังบินกลับมาพยายามสร้างรังใหม่คราวนี้เขาไม่หลบซ่อนไม่ปารังและไม่ทำร้ายแต่ใช้แรงของตนเองค่อยๆเก็บดอกไม้ และวางไว้ใกล้ๆต้นไม้ให้ผึ้งแล้วเฝ้ามองดูมันอย่างห่างๆและเงียบๆเวลาผ่านไปผึ้งก็เริ่มกลับมาอีกครั้งรังผึ้งใหม่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหมูตู้มองด้วยรอยยิ้มแม้มันจะยังหิวน้ำผึ้งแต่หัวใจมันก็อิ่มมากกว่าเดิม ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ในโลกนี้ไม่มีใครตัวเล็กเกินไปที่จะถูกทำร้ายและไม่มีใครตัวใหญ่เกินไปที่จะเรียนรู้ความเคารพผู้อื่นอย่าเห็นแก่ตัวจนลืมว่าทุกชีวิตล้วนมีคุณค่า และความอดทนรออย่างให้เกียรติ หวานกว่าน้ำผึ้งใดๆเสมอ